แล้วน้องๆบางคนได้ข้อสอบแบบ take home อะไรเงี้ยพี่ๆมีคำแนะนำอะไรให้น้องๆบ้างหรือเปล่า
แนะนำเลยครับว่าโกง เอาล้อเล่นอะไรล่ะ ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
อ่านหนังสือครับ
ใช่อ่านหนังสือเลยถ้าเกิดว่าไม่อ่านเนี่ยน้องก็จะแบบว่าทำข้อสอบไม่ได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าน้องเออไม่สมมตินะแบบว่าไม่ตั้งใจเรียนในห้องเลยแล้วมาอ่านเอ่อหนังสือทีเดียวเลยนะแนะนำให้น้องๆอ่านประมาณสองถึงสามรอบขึ้นไปนะครับแล้วก็จดสิ่งเอ่อประเด็นสำคัญแล้วก็กลับมาทบทวนเรื่อยๆนะครับใช่
อ่า จริง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับอาจารย์ครับผม แล้วแต่อาจารย์ว่าอาจารย์ใจดีหรือเปล่า ใจ
มันแล้วแต่อาจารย์
ยังไงก็ได้ บางแบบวิชาก็บอกมาเป็นโจทย์เลยเลย แล้วก็
แต่ แต่ว่าให้น้องๆคิดว่าแบบ
ให้เรามาคิดเพิ่ม
แต่ละแต่ละวิชาเนี่ยอาจารย์ไม่ได้บอกแนวข้อสอบมาเลยให้น้องแบบเตรียมตัวล่วงหน้าไว้เลยไม่ใช่ว่าแบบเออรอรออาจารย์มาบอกแนวข้อสอบทีเดียวแล้วเดี๋ยวมันจะกระชั้นชิดเกินไปนะครับเตรียมตัวไม่ทันเนาะ
อืม จริง ต้องเตรียมตัวไว้ก่อนนะครับ
ใช่
แล้วน้องๆบางคนได้ข้อสอบแบบ take home อะไรเงี้ยพี่ๆมีคำแนะนำอะไรให้น้องๆบ้างหรือเปล่า
แนะนำเลยครับว่าโกง เอาล้อเล่นอะไรล่ะ ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่นะฮะอ่ะยังไงพี่พึกมีวิธียังไง
ก็ ก็ต้องหาข้อมูลก่อนครับ กับสำหรับ สมมุติ
ใช่
ยกตัวอย่างก็โจทย์เป็น พี เอ็ม สองจุดห้า ไปแล้ว ก็ไปหาข้อมูลอันนั้นมาเลยครับ แล้วก็
ใช่
มาวิเคราะห์
พยายามไม่หาข้อมูลในเน็ตอย่างเดียวฮะแบบอันในหนังสือหรือว่าแบบงานวิจัยต่างๆแล้วก็พยายามแบบว่าเอาความรู้ที่เรียนในห้องมาใส่ใน
อีกที อืม อ่า
take home ด้วยนะครับแล้วก็
อืม มา apply ใช้นะครับผม
ใช่แล้วก็พยายามทำให้ทันเวลาด้วยนะครับ
อ่า
แล้ว มีอะไรจะฝากถึงน้องๆปีหนึ่งหรือเปล่าครับผม
สำหรับการอ่านหนังสือนะครับผม ถ้าไม่อยากอ่านไม่ต้องอ่านครับ ไว้ค่อยอยากอ่านอ่ะ
ให้ให้ไปทำสิ่งที่ชอบก่อน
อ่า สมมุติอยากเล่นเกม
สิ่งที่อยากทำก่อน
ไปเล่นเกมก่อน แต่ก็ต้องเผื่อเวลาให้อ่านหนังสือด้วย
ใช่ พอการเอ่อ การทำในสิ่งที่ตัวเองชอบแล้วแล้วก็กลับมาอ่านหนังสือมันจะมีสมาธิมากกว่าแล้วก็แบ่งเวลาให้เป็นครับ
เออ ใช่ อ่า
อ่า เข้าใจว่า work hard play harder ไหมครับเราเราอ่านหนังสือมากแล้วก็เราก็คิดว่าเออถ้าอ่านหนังสือมากแล้วแบบได้คะแนนดีเราก็จะได้ไปเที่ยวจะได้มีเวลาเอ่อทำอะไรอย่างอื่นที่แบบว่า
อ่า จริง
สนุกมากกว่า
อ่า
ดีกว่าต้องมากังวลเรื่องเกรดอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
จริง สรุปแต่เช้านั่งกังวลตั้งแต่เช้าแล้วไม่อ่านหนังสือ ที่ไหนดีภู
สำหรับพี่นะครับถ้าเกิดว่าน้องอยากแบบว่าได้แนวคาเฟ่หน่อยเนาะแนะนำให้เป็นเอ่อ
อ่า
Wake Up หน้ามอละกันนะ
วอร์มอัพหรือเปล่า
Wake Up ครับ Wake Wake ร้านอ่านหนังสือนะฮะ
อ๋อโอเค อ๋อ อ๋อโอเค โอเค
โอเคเนาะก็คือแบบว่าเออจะเป็นอีกอีกที่หนึ่งก็คือเป็น Too Fast to Sleep นะครับจะมีสาขาที่สวนดอกแล้วก็นิมมานนะครับแล้วแล้วก็ส่วนใครที่แบบว่าเอ่ออยากจะแบบว่าได้ความเป็นส่วนตัวนิดนึงที่ไหนดีครับ
อ่า ครับ อืม อ่า ที่ที่แคมป์แล้วกันครับผม เราก็อยู่ที่แคมป์อยู่ตอนนี้
ที่แคมป์นะฮะ ที่แคมป์จะมีแบบว่าอ๋อเป็นแบบว่าโซนที่แบบว่าส่วนตัวอ่านหนังสือส่วนตัวอย่างเงี้ยครับอย่างอย่างที่นี่ที่พี่มานี่ก็คือแคมป์ที่เมย่านะครับแต่ว่าน้องต้องมาจองจองเร็วนิดนึงเพราะว่าคนคนเต็มเร็วนะ
อ่า เพราะ ที่นั่งมันก็ค่อนข้างเดือดนะครับ
ใช่แต่ว่าถ้าเกิดว่าแบบน้องแบบว่า ต้องติวกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่านที่ไหนดีแบบว่ามีพอพอจะแบบพูดคุยกันได้นิดนึง
นี่ทีเดียว
ที่ไหนดีฮะ
คณะ
โอเคที่คณะที่คณะรัฐศาสตร์ของเรานั่นเอง
โรงอาหารนะครับผมเปิดให้แบบยันพรุ่งนี้ยันวานเล่ยนะ
ใช แสงสว่างก็เยอะแล้วก็สะอาดด้วยนะครับอ่าแล้วก็อย่าลืมเตรียมยากันยุงไปด้วยนะครับผมเพราะว่า
อ่า อ่า ซอฟเฟลอะไรดูนี่นั่นนะ
หน้าฝนเนาะอาจจะแบบว่ามียุงเยอะนิดนึง
ยุงที่คณะเดือดมากครับผมตบไม่ตายนะครับแล้วตัวใหญ่ด้วย
นะครับ ใช่ซึ่งซึ่งซึ่งถ้าใครแบบว่าเอ้ยต้องการให้เพื่อนติวให้หรือว่าแบบ
อืม
เอ่อมีการแบบว่าคุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับแนะนำให้เป็นที่โรงอาหารคณะรัฐศาสตร์แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครแบบเออต้องการความเป็นส่วนตัวต้องการความเงียบอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ก็ที่เอ่อ Wake Up นะ Too Far to Sleep แล้วก็แคมป์ที่เมย่านะครับหรือว่าอาจจะเป็นคาเฟ่อื่นๆในในนิมมานก็มี
อ่า แล้วแต่น้องชอบนะครับ
ใช่มันแล้วแต่แล้วแต่สไตล์ในการอ่านหนังสือแต่ละคนนั่นเองครับ
อ่าใช่แล้วนะครับ
ก็
มีแค่นี้แหละ
ใช่ก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้เนาะ